ได้รากไม้
ตรงนี้ก็ได้ เป็นงาน คิดรายงานแล้ว ขอว่าง ไหนอะ มืดเหมือนกัน
ใช่
เราไปตรงไหน ไม่งั้นต้องให้ไปยืนแล้วเราไปข้างใน ไม่รู้ไปแล้ว
อย่างนี้ไหมเอออย่างเงี้ย
ไว้หันมา
เพราะว่า
อ๋อ
เป็นพรีเซนเตอร์หัวไม่ต้องห่วง
ไม่เอาไปไกลเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวหยิบหลัง
มาพี่ป้อมเหรอ
ฟินเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
เสียงหายหมดยัง
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียงยิ่งกว่าเดิมปะเนี่ยไปตะโกนมา
ไม่กินน้ำเลยนะ นี่ค่ะ
เสียงดีขึ้นแล้ว
รถใครวะ
ไหนอ่ะ
แล้วเน็ตแล้วเน็ตมาอย่าง
ขับมาเองเหรอ
สวัสดีค่ะอยู่เมื่อกี้ข้างหลังเราอ่ะ
ก็ถ่ายเดียวก่อนดิ
ขับรถไหนมา อ๋อ
รถมา
เพราะว่าไม่เห็นรถเนท
เราฝั่งนู้นได้
หายยังเนี่ยเสียงมาปะ
ฮะ
ไหนลองพูดดิ ไหนลองพูดดิ
ยังไม่กินน้ำมาเลยใช่ไหมตื่นอ่ะ
โลโลโล
ลองโลย
สองโล กิโล
สาธิตสักเพลงที่เมื่อคืนอ่ะ
เผามาด้วย
อะ
เผามาดีใจว่า
เออ
เผามาไม่คิดว่า
นี่นี่ไปดูด้วยนะ
หล่อไหมไม่เขาหล่อเขาหล่อตั้งนานแล้ว
ใช่
มาใส่กิ้งเลย
มาบนเวทีเหรอ
เผา
เผามา
ใครนะ
เผาโบลี่สแลมคนเก่าอ่ะที่ออกไป
มาบนเวทีเหรอ
มา
ใช่ใช่
มาร้องด้วยกัน
ว่าทำไมออกจากวงคนละสไตล์กันเลย
ให้มันคนละแบบพอพออยู่ไปก็อาจจะเออ
นักร้องจากพี่ตูนจากใสๆกลายเป็นแบบสักเต็มหมดแล้ว
เออไม่ใช่
พี่เผานี่มาแบบธรรมดามากใส่แว่นติ่ม
เออ
ไม่ไปแท็กเจมผิดอ่ะไม่เห็นยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วอะไร <laughs> ตื่นเต้นเป็นนิส
อะไรผิดคะ
แท็กเจม เจมสุกเป็น
อ๋อ
เป็นเจมส์สุดเบือด
ๆเจมบอกเกี่ยวอะไรกับกูวะ
<laughs>